You are now listening to AnythingTalk Podcast. อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับผมนนท์เทวันเอกมลกุล ผู้ดำเนินรายการ AnythingTalk Podcast และวันนี้เราก็อยู่กันมาถึง episode ที่ ยี่สิบสอง กันแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อ Tokenomics คืออะไร มีปัจจัยอะไรที่เราควรรู้บ้าง Tokenomics ครับ เกิดจากการรวมคำว่า Token กับ Economic เข้าไปด้วยกันครับ ความหมายโดยเข้าใจง่ายๆเนี่ยคือการศึกษาเศรษฐศาสตร์ของคริปโตโทเค็นหรือการนำความรู้ทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาใช้เพื่อช่วยให้เราเข้าใจมูลค่าของเหรียญคริปโตให้มากขึ้นนั่นเองครับ เช่นครับ การศึกษาเหตุผลว่าทำไมเหรียญบางตัวถึงเป็นที่น่าจับตามองในหมู่นักลงทุน รวมถึง token supply หรืออุปทานของเหรียญที่ส่งผลต่อราคาเหรียญด้วยกันครับ ที่เราควรศึกษาเรื่องนี้ไว้นะฮะก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยควรมีความเข้าใจว่าเหรียญนั้นคืออะไรใช้ทำอะไร และประโยชน์ของมันคืออะไร มีการใช้งานจริงหรือไม่ และทำไมคนต้องใช้มัน Tokenomics ครับเป็นการพยายามสร้าง Ecosystem นะครับทางเศรษฐกิจที่สนับสนุนโดยโทเค็นโดย Ecosystem นี้ครับจะประกอบไปด้วยโทเค็นที่เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ Real Asset นะครับซึ่งสินทรัพย์เหล่านี้ฮะสามารถเป็นอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะบล็อกโพสต์รถยนต์อสังหา หรือแม้แต่สินทรัพย์ทางการเงินที่เราคุ้นเคยกันนะครับ Tokenomics นะครับเป็นนกลไกในการควบคุมปริมาณเหรียญในระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ในแต่ละเหรียญนะครับคริปโตเคอเรนซีที่ดีนะครับจะต้องมี Tokenomics ในการควบคุมปริมาณเหรียญที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ให้ถูกมิ้นออกมามากจนเกินไป และควรมีกลไกในการทำลายเพื่อควบคุมปริมาณเหรียญในภาพรวมด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกทั้งครับยังทำให้เกิดโครงการต่างๆ ที่สามารถสร้างเศรษฐกิจที่อยู่ได้ด้วยตัวมันเองภายใน Ecosystem ด้วยครับ โดยอาศัยเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งระบบนี้ครับจะทำให้เกิดการพัฒนาไปสู่รูปแบบของการใช้งานอื่นๆอีกมากมายเลยครับ แล้วก็จะมี use case ที่หลากหลายให้เห็นกันนะครับ ซึ่งประโยชน์ที่แท้จริงของ Tokenomics นะครับคือการช่วยให้เราสามารถถ่ายโอนข้อมูลจากโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยไปยังโลกเสมือนได้ ทุกประเภทครับ และยังช่วยให้เราสามารถกระจายอำนาจหรือ decentralize การควบคุมได้นะครับ เพราะอาศัยเทคโนโลยีบล็อกเชนครับ นอกเหนือจากเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สำคัญต่อ Tokenomics นะครับยังมีส่วนประกอบต่างๆ ที่จำเป็นต่อ Ecosystem อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ Community ครับขั้นแรกของการสร้างระบบเศรษฐกิจเกี่ยวกับโทเค็นนะครับจะต้องมี Community ที่คอยสนับสนุนหลักการและเป้าหมายของการพัฒนาโทเค็นเพราะมีส่วนช่วยที่ทำให้เป็นที่รู้จักและทำให้โปรเจกต์เนี่ยมีกลุ่มคนที่คอยสนับสนุน โดยจะส่งผลให้โปรเจกต์ต่างๆ เกิดการเติบโตและพัฒนาได้อย่างมั่นคงครับ ความสัมพันธ์นะครับระหว่างการพัฒนาโทเค็นผลิตภัณฑ์และหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ community นะครับก็ควรเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา และก็แบ่งสัดส่วนพอเหมาะซึ่งกันและกันครับ ยิ่ง community เกิดการรับฟังมากขึ้น หรือเข้าไปมีส่วนร่วมกับการใช้งานจริงมากขึ้นนะครับก็จะยิ่งผลักดันให้โทเค็นนั้นๆเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นหรือเกิดการพัฒนาที่มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อุปทานสูงสุดเนี่ยคือปริมาณโทเค็นสูงสุดที่สกุลเงินดิจิตอลหนึ่งจะสามารถมีได้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับจะมีบทบาทสำคัญมากในการกำหนดราคาของเหรียญครับทำให้เกิดการกระจายโทเค็นหรือ token distribution นะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ผู้พัฒนาเหรียญจะใช้ในการกระจายเหรียญนะครับ ซึ่งเมื่อมีการกระจายแล้วก็ต้องมีการกำหนดการเพิ่มและการเผาเหรียญนะครับกำหนดในการลดจำนวนเหรียญออกจากระบบเปลี่ยนแปลงเป็นอุปทานของเหรียญนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุล ประโยชน์ครับ utility ของเหรียญเนี่ยคือการนำเหรียญหนึ่งไปใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดของเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญใดไม่มีประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ก็ยากที่มันนะครับจะมีอนาคตต่อไปได้ ต้องอาศัยกระแสช่วยดึงราคาเอานะครับ ความเสถียรก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของระบบโทเค็นครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญถึงขนาดที่สามารถส่งผลให้เครือข่ายของระบบเนี่ยไม่สามารถเดินต่อไปได้เลย เมื่อมีบุคคลที่ไม่หวังดีครับ หรือผู้ที่ต้องการจะเอาเปรียบเพื่อผลกำไรนะครับเข้ามาปั่นป่วน จนเกิดความผันผวนของราคานะครับ ก็จะสามารถทำให้เกิดปัญหาที่ร้ายแรงกับระบบเศรษฐกิจของโทเค็นได้นะครับ ความหลากหลายที่เกิดขึ้นเองของโปรเจกต์โทเค็นทั่วโลกนะครับ ทั้งโครงการที่สำเร็จและไม่สำเร็จเองก็ตามเนี่ยยังคงเป็นเรื่องที่ใหม่ แต่โดยทั่วไปครับโครงการที่สำเร็จมักจะสามารถที่จะสร้าง Impact ได้อย่างชัดเจนบนโลกความเป็นจริงครับ โดยการทำให้สิ่งที่ต้องจับในโลกความเป็นจริงเนี่ยไปอยู่ในโลกดิจิทัลได้ครับ โดยโปรเจกต์ที่สำเร็จครับ ก็จะก่อให้เกิดการต่อยอดการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงให้กับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย เช่นเดียวกันนะครับสำหรับหัวข้อ Tokenomics คืออะไรมีปัจจัยอะไรที่ควรรู้บ้าง ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดใดๆ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากท่านชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด subscribe ช่อง TechToro และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับข้อมูลข่าวสารที่ดีต่อไปสำหรับวันนี้ครับ ผมนนท์เทวันเอกมลกุลและ TechToro ขอขอบคุณครับ You are now listening to AnythingTalk Podcast.